สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผมนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ 15 เมษา 15 เมษานะครับ ทางร้านเมืองนี้ไม่หยุดนะครับ นี่ฮะ ยังลุยงานเหมือนเดิมครับนะครับ ทีมงานสายแข็งครับ เมืองตะลุงผักสดครับทีมนี้นะครับ ก็มีของมาเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะฮะ ถามว่าขายดีไหม ก็พอได้เรื่อยๆ ครับนะครับ มะนาวเอาแบกขึ้นไปเทขายถุงหนึ่งเลยนนท์ เอานนท์ขึ้นไปก่อน นนท์ขึ้นไปเทหน่อยถุงหนึ่ง ลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ วันที่ 15 เมษายนนะครับ เรายังลุยงานต่อ สงกรานต์ปีนี้เราไม่ได้หยุดนะครับ ก็ยังลงของขายทุกวันนะครับ ก็ขาย 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับร้านเรา สำหรับร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับ ตอนนี้คือผักสวยๆ ใหม่ๆ มาลงแล้วนะ ก็เรียนเชิญลูกค้าที่อยากจะได้ผักสวยๆ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้รถเข้ามาสองคันแล้วนะฮะ មកកណែ មកកណែ
เอาด้วยสองถุง
เยอะ
มันได้มา มีมากี่ถุงเนี่ยนะ นี่ครับ พามาชมบรรยากาศการลงผักครับ
ยายเอากี่ถุงพอยังนี่
ระวังตกแตกเด้อ <laughs> ปลานะปลา เอ้ย เอ้ย ค่อยๆ ไอ้นนท์ อันนี้แป้ง ดู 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 เยอะๆ อย่าให้มันหมุนแรง ดูเลยเด้อ เป็นน้ำปลาแรงเอ้ย แบงมันมาสระเนาะแม่ง นู่ เปิดท้ายใช่ เปิดท้ายเลย ตูดเปิดท้ายเลยนนท์ นี่ครับ บรรยากาศการลงผักนะครับ รถนี้สายโคราชกับสายกรุงเทพนะครับ มาสองคันครับ เตี้ย รามรัว แน่ แน่ เอ็งมือนะ โอ้โหจ้ะ โอ้ เตี้ย มุมเดิมมารัวมันย่ำห้าวย่ำโอยเลย รถลมเข้าแล้ว รถลม รถเข้ามาอีกคันหนึ่งครับ
ขึ้นตรง ขึ้นตรง ขึ้นตรงไป ขึ้นล้อ ขึ้นล้อตรงไปครับ